วันนี้เค้าจะพามาดูความลับของห้างในเกมซากุระกันไป ความลับมันก็จะอยู่ที่ข้างบนเลยนะทุกคน ไป ไปดูกัน นี่ ตรงนี้เนาะ ที่มันน่าสนใจเนี่ยก็คือมันไม่สามารถออกได้เนาะ ออกได้เฉพาะจุดนี้ เนี่ยทุกคน แต่ว่ามันข้อสนุกของมันก็คือ ข้อดีของมันก็คือ มันเนี่ยสามารถเดินทะลุเข้าไปได้ทุกคน แม้แต่ชั้นข้างบนหรือชั้นนอกเนาะ เนี่ยทุกคนเนี่ย มันไม่ต้องใช้พรมก็ได้ หรือเอามาสร้าง ทุกคนจะสร้างอะไรก็ได้นะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เค้าก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย